กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับกุ้งกิ้งแล้วนะคะใน stylechonneeh นั่นเองเย้ คือเป็นอะไรเห็น title กันแล้วเนาะก็จะมาทำ haul สิ้นปีนั่นเองค่ะ ซึ่งสิ้นปีนี้นะคะกุ้งกิ้งก็ถือว่าได้ไปสอยอะไรมาหลาย ๆ อย่าง ถือว่าเป็นของนะคะซื้อมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะคะในช่วงปีใหม่ รวมไปถึงช่วงวันเกิดของกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพราะว่าวันเกิดของกิ้งเนี่ยเพิ่งผ่านไปเมื่อวันที่ 25 ที่ผ่านมาเนาะ 25 ธันวาคม ก็ถือซะว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ซื้อของขวัญให้ตัวเอง ไม่หรอกจริงๆเป็นข้ออ้างเฉยๆนะ ก็มันอยากได้อะถึงจะไม่ใช่ช่วงปีใหม่มันก็ซื้อนะ แต่พอดีมันออกมาช่วงปีใหม่พอดีไง ก็เลยได้ซื้อช่วงปีใหม่ จริงไหม อ่ะเอามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าในช่วง holiday มันก็จะออกเครื่องสำอางอะไรมานะ เป็น holiday set อะไรต่างๆ กุ้งกิ้งก็จะมาทำ haul ให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าหลายคนก็อยากดูใช่ไหม ก่อนที่จะไปเข้าสับเครื่องสำอางนะคะ อยากจะ haul บางอย่างให้ดูก่อน เอานี่เลยนะคะ ที่สอยมาเป็นของขวัญให้ตัวเอง ช่วงปีใหม่นี้ก็คือนี่เลย จึ๊ง มันคืออะไรกล่องใหญ่เบ้อเร่อเทอนะคะ อันนี้ตั้งใจว่าพูดเหมือนกับว่าซื้อของขวัญให้ตัวเอง จริงๆอยากได้ก็บอกมา ใบแรกเลยใบแรกเลยดีกว่าจึ๊ง ใบแรกหน้าตาอย่างนี้เป็น Balenciaga Inspire นะคะ คือเป็นกระเป๋าที่ทำรูปร่างหน้าตาแบบได้ inspire มาจาก designer brand เนาะแต่ว่าพวกนี้ไม่ได้ปั๊มแบรนด์นะคะ คือพอดีว่ากุ้งกิ้งอะ follow ร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Little Bunny Store นะคะ แล้วเขาช่วงนี้มีโปรโมชั่นเป็น Winter Promotion ซื้อ1แถม1อะไรเงี้ย แล้วก็ไปส่องส่องดู จริงๆอะคือกุ้งกิ้งก็ไปส่อง What's in my bag ของคนอื่นเนาะ แล้วปรากฏว่าเห็นกระเป๋าที่เขาซื้อมามันสวยดี ซึ่งมาจากร้านที่กุ้งกิ้ง follow อยู่นะ ก็เลยแบบโอ๊ยพอเห็นคนอื่นมีแล้วอดไม่ได้ ไปส่องบ้าง พอไปส่องเป็นไงจ๊ะ ก็ซื้อสิจ้าโอ้โห จะเหลืออะไรนะ ก็ใบแรกก็เป็นอันนี้ เป็นเหมือนคลัชเราจะถือเป็นคลัชก็ได้หรือว่าเขาก็มีสายสะพายมาด้วยบางทีเราขี้เกียจถือเนาะก็สามารถสะพายข้างนะ สายยาวชอบมากนะคะใบนี้ แต่มันก็ค่อนข้างเล็กอะใส่อะไรได้ไม่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะเกินมันจะตุงมันจะไม่สวยอ่ะใบที่สองเป็นใบนี้เลยตึ๊ง สวยงามอลังการมากเลยนะคะ ทั้งกระเป๋าแล้วก็ทั้งน้องพุ่มน้องหมาอันนี้คือ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าทรง Birkin นะคะ ได้มาจากร้านเดียวกัน ซึ่งโปรโมชั่นตอนนั้นนะคะ ก็คือซื้อ 1 แถม 1 นะคุณกิงเลือก 2 ใบนี้มา ชอบมากสวยมาก สวยไหม ชอบมากนะคะ Little Bunny Store ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ ยังมีนี่ด้วยจึง ร้านเดียวกัน Little Bunny Store นี่คือสอยมาทีคือสอย 3 ใบเลยใช่ไหมทำไมเป็นคนแบบนี้นะก็ไม่รู้อ่ะก็มันสวยดี อันนั้นก็ดูดี อันนี้ก็อยากได้มีอะไรก็สอยสอยมานะ ก็เป็นกระเป๋าทรง boy toy นะคะ ก็แล้วก็จะมีกากเพชรแบบนี้ เป็นเพชร เป็นหินแร่หินดินทรายอะไรตรงนี้นะ วาวาวิบับดูเก๋ดีนะ แล้วก็เปิดมาเป็นกระเป๋าด้านในแบบนี้ ใครสนใจก็ลองตามไปดูใน IG นี้ได้นะคะ คนบอกราคาแม่คุณกิ้งว่าไปสอบถามราคากับที่ร้านเองดีกว่าเนาะหรือไม่ก็ใครอยากรู้ก็หลังไมค์มาก็แล้วกัน จะได้ไม่ไปตบแย่งกันบางทีบางคนได้ยินราคาปุ๊บโอ้โหการตัดสินใจในการซื้อจะเฉียบขาดขึ้นมาทันทีนะคะพอรู้ราคาปุ๊บวิ่งเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะให้คิดอย่างถี่ถ้วนกันนิดนึงถ้าอยากรู้ราคาไปหลังไมค์กับทางร้านดีกว่านะคะจบไปแล้วกับกระเป๋านะคะ3ใบ 3ใบในช่วงสิ้นปีเก๋ดีจริงๆเดี๋ยวมันจะมาอีก2ใบนะแต่เป็นของที่อื่นเป็นของร้านอื่นแต่ว่าน่าจะเอามาห่อรวมกันไม่ทันก็เอาแค่นี้ไปก่อนคือทำไมซื้อที่ซื้อเยอะเหนื่อยไปต่อกันสิ่งที่ได้มานอกจากนี้นี่ก็คือนี่เลยตึดึง เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ นี่นะคะในถุงก็มีกล่องอะไรกันนะอะไรกันนะในกล่องก็มีถุง เป็นถุงแบบนี้อ่ะควักออกมามันคือสิ่งนี้ตึดึง แป้งเหรอหรืออะไรยังไงคือไม่ใช่แป้งไม่ใช่อะไรทั้งนั้นนะคะมันคืออะไรรู้ไหม power bank แต่เป็น power bank ทรงแบบตลับแป้ง Chanel ข้างในมีกระจกด้วยซึ่งมีคนทำแตกไปแล้วด้วยนะคะ ก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแตกไปดีไซน์ข้างนอกก็ยังสวยงามอยู่คือตัวนี้นะคะเป็น power bank ขนาดบรรจุคืออยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมเนาะชาร์จได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะจ๊ะบอกเลยนะคะงานนี้พี่ไม่เน้นฟังก์ชันค่ะพี่เน้นสวยงามล้วนๆเลย <laughs> นะคะเห็นมันเก๋ดีนะก็ลองไป search กันดูค่ะพิมพ์ว่า power bank ตลับแป้ง Chanel นะคะมีถุงมาให้มีกล่องมาให้แถมมีถุงกำมะหยี่มาให้ด้วยก็ถือว่าโอเคนะหมดกันแล้วนะคะในโหมดอื่นๆมาเข้าโหมดเครื่องสำอางกันบ้างดีกว่าไปที่นี่เลยค่ะ ร้าน Seven Days นะคะร้านของเจ๊แตนก็คือเป็นเจ้าขาประจำในจังหวัดที่พิษณุโลกนะที่คุณกิ้งเนี่ยมักจะไปซื้อของด้วยอยากได้อะไรก็ไปหานางอะไรเงี้ยไปสอยอะไรมาบ้างก็อย่างแรกก็เป็นอันนี้เลยค่ะ เป็นน้ำหอมขนาดไซส์จิ๋วทดลองนะคะอันนี้เป็นยี่ห้อลังโคมกลิ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะกลิ่นอะไรไม่รู้สักอย่างอะแต่รู้ว่ามันหอมมากเจ๊แตนบอกว่ากลิ่นเนี้ยหอมกุ้งกิ้งจำชื่อไม่ได้ด้วยซ้ำคือไม่รู้จักด้วยซ้ำแต่ว่านางบอกว่าหอมแล้วมันก็หอมจริงๆนะคะก็เลยได้มาขออภัยไว้ก่อนนะคือในเนี้ยไม่รู้ราคาเลยเพราะว่าอยากได้อะไรก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็ให้เจ๊เขาจัดการแบบคิดตังมาก็เลยจะไม่ได้ถามราคามาก่อนใครอยากรู้ก็เข้าไปหาเจ๊แตนเนาะไปถามนางดีกว่านะคะไปที่หน้าร้านหลังร้านลังโคมอะไรอะไรไปเออะไรสักอย่าง อย่างที่สองนะคะอันนี้เลยจึง Estee Lauder Advanced Night Repair นะคะตัวนี้เซรั่มตัวดังของ Estee Lauder นั่นแหละคุณกี้ไม่เคยลองใช้ก็เลยว่าจะลองของเจแตนรู้สึกว่าจะขายถูกกว่าร้านอื่นๆนะก็เลยซื้อกับเจแตนนี่แหละดีที่สุด300กว่าบาทร้านอื่นขายที่400หรือไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วมีอันนี้อีกอันมาสคาร่านะคะของลังโคมรุ่น รุ่นอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นรุ่น Smudge Proof นะคะ เนื่องจากแบรนด์เนี่ยไม่ได้ส่งมาให้กุ้งกิ้งใช้กุ้งกิ้งก็เลยต้องซื้อเองนะ เห็นเสียงลือเสียงแล้วอ้างเห็นคนอื่นพูดถึงกันระนาวจอแจว่าแบบมันดี ก็เลยลองสอยมาใช้ดูนะคะ ราคาอยู่ที่ 590 มั้งและอย่างสุดท้ายที่ไปสอยมาเลยนะคะ ชอบมากดีมากคือตัวนี้เลย รองพื้นนะคะ Nasheer Glow ที่กุ้งกิ้งใช้คือสีฟิจิกุ้งกิ้งไม่เคยลอง Nasheer Glow มาก่อนนะคะ เคยได้ยินแต่เสียงลือเสียงเล่าอ้างของคนอื่นๆ กุ้งกิ้งพยายามจะไปสอยตามร้านใน IG มาหลายครั้ง แต่ก็แย่งเขาไม่ทันสักทีนะคะ บางทีสีที่มีเขาก็ไม่ตรงกับกุ้งกิ้ง สีที่อยากได้มันไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็หมดเร็วมาก แล้ววันนี้นะคะเจ๊แตนก็เอามาแล้วรู้สึกว่าแบบสวรรค์มาโปรดนะคะ ก็เลยไม่รอช้าที่จะสอยมาเลย แล้วรุ่นที่เจ๊แตนเอามานะ มีฝา มีหัวปั๊มให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อะไรนะลูก มาหน้าตาแบบนี้ ไม่รู้ยังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะ ลองไปสอบถามเจ๊แตนกันดูได้ หมดแล้วค่ะ จาก 7 Day นะ มากันที่อย่างต่อไปนะคะ คือนี่เลยวัตสัน เนื่องจากว่าทนกระแสไม่ไหวนะคะ เราก็เป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหม แล้วสิ่งนี้ที่เขาผลิตมาก็ผลิตโดยบล็อกเกอร์ แล้วบล็อกเกอร์รอบข้าง ก็โพสต์รูปว่าไปร่วมงาน โพสต์รูป swatch สีต่างๆนานา คือนี่เครียด รู้สึกทนแรงต้านทานไม่ไหวจริงๆ ก็เลยต้องไปสอยมานะคะ ไปจัดมาเอง คือเขาไม่ได้เชิญฉันไปงานอะโอเคไหม ฉันก็เลยต้องซื้อเองนะ ก็คือนี่เลยตึ๊งลิปจาก 4U2 นะคะ คือเป็นลิปสติกรุ่น Lipaholic นะคะ ซึ่งเป็นคอลเลกชันที่มีชื่อว่า Diva Blogger อะไร something อะ <laughs> คือเป็นรุ่นที่ดีไซน์สีโดยบล็อกเกอร์สาวชื่อดังของไทยนะคะ ก็จะมีมาด้วยกัน 6 สีเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ถ้าเราซื้อแยกเป็นสีเนี่ย สีหนึ่งจะอยู่ที่ราคา 159 บาท แต่ว่าถ้าเราซื้อยกแพ็คนะคะ ราคารวมกันอยู่ที่ 594 บาท คือตกแท่งละไม่ถึง 100 บาทนะ เกือบเกือบ100 บาท ไม่สวอชให้ดูเดี๋ยวทำเดี๋ยวสวอชแยกแล้วกันเนาะ ก็คือมี 6 สีที่ดีไซน์โดยก็จะมีพี่สีป่าน มีเมอา มีนีน่า Beauty World มีพี่ฟิโอนาพี่นบลักษ์และอีกสีหนึ่งนะคะ สีสุดท้ายเป็นพี่มด Cinnamon Gal นะคะเดี๋ยวทำรีวิวสวอชแยกละกัน ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ คือสีมันน่าใช้อะสีมันสวยทุกสีเลย น่าเล่นมากนะคะ ก็เลยอดใจไม่ไหวไปสอยมานะ แล้วก็มีลิปอีกสีหนึ่งนะคะ เป็น Lipaholic เหมือนกันของ 4U2 นี่แหละ แต่ว่าไม่ได้รวมอยู่ในคอลเลกชัน Blogger นะ เป็นสี permanent ของเขาอะเป็นสีม่วงจัดๆแบบนี้นะคะ คือช่วงนี้แบบ crazy กับลิปสติกสีม่วงๆนะ เห็นว่ามันสวยดีก็เลยหยิบมานะคะ แท่งหนึ่งมันเซลล์อยู่นะ อยู่ที่100พอดี ราคาถูกนะคะ สีสวยแต่ว่ามันติดอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อกี้ลองใช้ละ มันมีรสชาติมีกลิ่นอะไรบางอย่างที่กุ้งกิ้งไม่ค่อยชอบอะถ้าปรับปรุงเรื่องกลิ่นได้นี่คือจะเลิศมากเลย เพราะสีสวยมากนะคะ สีที่เอามาคือสี Lax เบอร์10ก็เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยคือ eyeliner นะคะ Glitz for You to Fashion Liquid Eyeliner ก็จบไปนะคะจากแบรนด์ for you to มาถึงสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะในช่วง Holiday นี้ก็คงจะไม่พ้น Holiday Collection นะคะก็คือเป็นเซตที่แบรนด์ต่างๆเนี่ยจะออกมาในช่วงวันหยุดสิ้นปีแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการรวมตัวของสินค้าที่ฮอตฮิตของเขาเนี่ยเอามารวมอยู่ในเซตเซตเดียวอะไรประมาณนี้นะ ปีก่อนๆเนี่ยกุ้งกิ้งก็ไม่ได้อะไรมาก สู้เขาไม่ไหว แย่งกับเขาไม่ทัน แต่ว่าในปีนี้กุ้งกิ้งจะไม่ยอมอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยทำออกมาได้สวยงามล่อตาล่อใจมากๆ แบบ ชะนีจะมีคนไหนทนไหว ไปเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างแรกนะ ที่ซื้อมา <coughs> คือนี้เลย เป็น Too Faced Melted French Kiss นะคะ ก็เป็นเซต Melted Lipstick นะคะ ซึ่งประกอบด้วย Melted Lipstick 4 สีนะ ซึ่งจะมีทั้งที่เป็น Melted version ธรรมดา แล้วก็เป็น Melted version Metal เนี่ยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยแบบเวอร์ชันธรรมดานะสองสี ก็เป็นเวอร์ชันที่แบบ Metal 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 เออช่างมันเถอะนะคะ ก็จะมีสีแรกสีนี้นะคะ ชื่อว่า Metallic Peony สีที่ 2 ชื่อสีชิวาวาสีที่ 3 นะคะ ชื่อ Metallic Macaron นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายก็คือสี Berry จะบอกว่าลองใช้แล้วนะคะ ชอบทุกสีชอบทุกตัว คือก่อนหน้านี้คุณกิ้งอะอยากได้ Melted Lipstick ของ Too Faced อยู่แล้ว ก็คือเห็น Holiday Collection ตัวเนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ก็อยากได้ตั้งแต่คราวที่แล้วแต่ว่ามันไม่ทันมัน out of stock ไปก่อน แล้วก็ดูรีวิวของ Judy It's Judy Time นะคะ คุณแม่ที่รักของดิฉัน นางก็ปลื้มปริ่มกับลิป Melted ของ Too Faced มาก ฉันก็อยากได้ตั้งแต่ตอนนั้นแหละ แล้วก็พอไปลองที่เคาน์เตอร์รู้สึกว่าหลอดหลอดหนึ่งอะมันใหญ่มากเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 990 บาท ก็รู้สึกว่ามันเยอะอะเราจะใช้หมดหรอ แล้วมันแพงอันนึง 990 กลัวใช้ไม่หมด ก็เลยพอมาถึงสิ้นปีนี้นะคะ นางก็ออกเป็น Holiday Set แบบนี้ ซึ่งขนาดที่ได้มาต่ออันเนี่ยนะ คือ 5 มิลลิลิตร 5 มิลกูคิดว่ามันเป็นขนาดที่กำลังพอดีนะ มันไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป แล้วก็สามารถใช้งานได้ไม่ใช่แค่จิ้มจิ้มแอะแอะอะหมดหลอดอะไรอย่างเงี้ย คือ ก็ใช้ได้อยู่นานพอสมควรนะคะ จะบอกว่าตัวนี้นะคุณกิงชอบทุกสีเลยลองทุกสีแล้วแบบ <gasps> to die for it's so beautiful สวยทุกสีเลยชอบนะคะ ไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อ ราคาอันนี้กุ๊กกิ้งไม่ได้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์นะกุ๊กกิ้งซื้อกับร้านที่หิ้วมานะคะ หลายๆร้านก็จะขายราคาใกล้ๆกันเนาะ อยู่ที่ 1,450 1,490 ประมาณนี้กุ๊กกิ้งไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังทันกันอยู่ไหมยังเอาเข้ากันมาอยู่ไหมยังไงก็ใครอยากได้ก็ส่องๆดูนะคะ มาอย่างที่ 2 กัน เป็นสิ่งที่ชะนีไทยแย่งกัน เป็นสิ่งที่ชะนีไทยอาจจะเรียกได้ว่าช่วงชิงตบกันอย่างบ้าคลั่งเลยก็ว่าได้ เวอร์เวอร์นี่ก็พูดเวอร์ไปนะคะ แต่จะบอกว่าเชื่อได้เลยว่าผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะ อยากได้เซตนี้มาก เพราะว่ามันคุ้มมาก ตัวนี้นะคะคือ Tarte Holidays นะคะ เป็น Holiday Set ที่รวม Blush Tarte Amazonian Clay ด้วยกัน 5 สีเนาะแต่ละสีเนี่ยนางให้มาด้วยกัน 4.5 กรัม เป็นขนาดที่ไม่เล็กเลยนะ เดี๋ยวจะเอาของจริงให้ดูนะคะ ดู packaging ซะก่อน สวยงามแม้คือข้างนอกนะคะ เป็นกากเพชร ring ring แบบนี้นะ สวยงามมาก เลอค่าอมตะกุ้งกิ้งดีใจมากนะคะ ที่ได้เซตนี้มาคือแบบมันเหมือนความฝันนะกิ้งอยากได้ Tarte Blush มานานแล้ว แต่ว่าอันนึงมันก็ 900 กว่าบาทอะมันแบบ มันทรมานหัวใจนะคะ แต่ว่าวันนี้นางมาเนี่ยค่ะ มาด้วยกัน 5 สี สีละ 4.5 กรัม ไม่เล็กนะ อ่ะดูขนาดนี่นะคะแต่ละสีไม่ใช่เล็กๆนะคะ แล้วมา 5 สี ราคาที่ Sephora ขายในประเทศไทยอยู่ที่ 1,500 บาท คุ้มไหมสีหนึ่งก็เกือบพันแล้วนะคะ แต่เอามารวมกันขายอยู่ที่1,500แต่ว่าในประเทศไทยนะคะมีแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้น ซึ่งมันหมดไปตั้งแต่ไม่รู้กี่วันแรก นี่ก็ไปสู้รบปรบมือกับเขาไม่ไหวจริงๆนะคะ สิ่งที่พี่ทำได้ก็คือ pre-order สิ่งนี้พี่ก็ pre เข้ามาได้มาจากร้าน pre-order นะคะ แต่ว่าราคาที่ได้มาเนี่ยก็คือ Sephora ไทยขายอยู่ที่1,500แต่ราคาที่พี่ไปได้มาเนี่ยก็อยู่ที่1,900 กว่าบาทรวมค่าส่งก็ 2,000 กว่าบาท ก็เจ็บใจขึ้นนิดนึง ก็ถือว่าซื้อความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ในไทยมันหมดแล้วอะทำไงได้ ฉันก็นะ pre-order เท่านั้นละจ้ะ สวยมาก สวยทุกสีเลยนะ อ่ะ ให้ดูแต่สีนะคะ สีนี้ชื่อ Fetching นะคะ เป็นสีกุหลาบ สี rose นั่นเอง สีที่2นะคะ ตรงนี้ชื่อ Doll Face นะคะ เป็นสี Cool Pink อันนี้นะคะชื่อสีว่า Prim เป็นสี Plum Nude จริงๆชอบสีนี้มาก ชอบมากนะคะ จริงๆก็ชอบทุกสีแหละ พูดทำไม สีนี้นะคะชื่อ Smashing เป็นสี Coral Pink นะคะ และสีสุดท้ายนะชื่อว่าสี Beaming นะคะ เป็นสี Apricot Pink สวยทุกสีเลย สีนี้นะคะจะมี shimmer ด้วยนะ นอกนั้นก็จะเป็น matte หมดมาลองสวอชให้ดูกันไหมนะ ขนเยอะนิดนึงนะ ขออภัย สวอชให้ดูคร่าวๆนะคะ เก็บค่ะสองชิ้นนี้คุณกีซื้อมาจากร้านเดียวกันนะคะ แล้วนางก็แถมอันนี้มาให้ด้วย Sephora Orchid Sleeping Mask นะคะ สีม่วงแบบนี้ขอบคุณมากนะคะ และอย่างสุดท้ายที่จะห่อให้ดูกันในวันนี้ <sighs> มันเป็นความภาคภูมิใจ เป็นความสวยงาม ความเลอค่าอมตะ ชอบมาก คือปลื้มปริ่มมากกระสิจะดูดิ ดึงเป็น Hourglass Ambient Lighting Edits นั่นเองนะคะ ก็คือหน้าตาของเขานะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างในก็จะประกอบไปด้วย แป้งและ blush และ bronzer ของ Hourglass นั่นเองนะคะ ซึ่งมี Ambient Lighting Powder ด้วยกัน 3 สีนะคะ คือข้างบนนี้ 3 สีด้วยกัน แล้วก็มี blush 2 สีนะคะ แล้วก็มี bronzer 1 สี Ambient Lighting ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมี permanent color นะคะ 2 สีด้วยกันคือ 2 สีนี้ Dim Light นะคะ สีเข้มๆ แล้วสีตรงนี้น่าจะเป็นสี Diffuse Light คือเป็นสีออกนวลๆขาวๆนะคะ และสีตรงกลางนี้เป็นสีที่ออกมาใหม่นะคะ Iridescent Light นะคะ เป็นสีออกชมพูชมพูแล้วก็มีประกาย ออกเป็นไฮไลท์เลยอะสีเนี้ย แล้วก็ข้างล่างนะคะ มี blush 2สีด้วยกัน สี Mood Exposure นะคะ ออกเป็นสีม่วงๆ ตุ่นๆ หน่อย อันนี้เป็น Luminous Flush นะคะ ออกสีชมพู แล้วก็มี bronzer เป็น Luminous Bronze Light คือคุณกิ๊บไปดูรีวิวของต่างประเทศอะเทียบกับหน้านะ ต่างประเทศเขาบอกว่าตกใจ ตกใจกับ palette นี้ที่มันเล็กมาก จริงๆ มันก็เล็กมากจริงๆอะนะ เมื่อเทียบกับขนาดปกติของเขานะคะ กุ้งกิ้งไม่เคยมี ambient lighting ของ Hourglass มาก่อน แล้วรู้สึกว่าอยากลอง เพราะว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างของทุกๆคนของพี่ๆ หลาย ๆ ท่านที่ได้ลองใช้แล้วนางก็แบบชอบมาก มันดี มันเลิศ มันเก๋มันนวล มันปังนะ ไหนๆนะคะ มันมีโอกาสที่ออกมาเป็น holiday set ถึงแม้มันจะเป็นไซส์อันเล็กๆนะคะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋ม แต่มันมาด้วยกันทั้งหมดนะคะ 6 สีเลย คือมันมาด้วยกันแบบหลายอย่าง ก็คือทำให้เราเนี่ยนะซื้อครั้งเดียวก็คือได้ลองหลาย ๆ สีเลย ดีกว่าจะต้องไปตำทีละสีทีละสีแล้วก็ลองนะคะ ซึ่งแต่ละสีเราก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า แล้วก็แต่ละสีอันใหญ่ ๆ ของนางเนี่ยนะ ราคาก็ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ ตกอันนึงเกือบ 2,000 บาทนะคะ ก็ไปปรึกษาพี่ๆที่เขาเคยใช้ด้วยพี่แอมอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปถามนางว่าน้องควรซื้อดีไหมนางก็เชียร์นะ เพราะว่ากุ้งกิ้งไม่เคยมีพวก Hourglass มาก่อน ก็เลยตัดสินใจซื้อจนได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเสียงมาบอกว่ามันเล็ก แต่กุ้งกิ้งก็ไม่แคร์เพราะกุ้งกิ้งก็รู้สึกว่าปกติเครื่องสำอางที่มีอยู่หรือได้มาเนี่ย กว่าจะใช้ให้มันบุ๋มให้มันกระเทือน คือมันหมดได้ยากมากนะกุ้งกิ้งผู้หญิงที่แบบไม่ได้แต่งหน้าทุกวันไง ก็เลยแบบไม่ได้worry ว่าถึงขนาดมันจะเล็กอุ้ยกลัวมันจะหมดไวก็ไม่ใช่เป็นปัญหากุ้งกิ้งไม่ได้แคร์เรื่องนั้น แต่ว่าทุกวันนี้นะคะ ตั้งแต่ซื้อตัวนี้มาคือใช้ตลอดเลย รู้สึกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึงวอลแวร์ถึงบอกว่ามันดีถึงบอกว่ามันเลิศ เพราะว่าได้ลองใช้แล้วรู้สึกไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อมานะคะ ตัวนี้ราคาที่ซื้อมานะคะอยู่ที่ 3,690 บาท รวมค่าส่งก็ 3,700 กว่าบาท ไอ้พวก blush bronzer อะไรข้างล่างเนี่ยกุ้งกิ้งก็ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรมาก แต่ว่าที่ปลื้มปริ่มนะคะก็คือ ambient lighting powder ข้างบน คาดว่าก็จะใช้ไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วจะดูซิว่าดิฉันจะสามารถ hit pan กับแป้งอันจิ๋วๆที่นางให้มานี้ได้ไหม กุ้งกิ้งคิดเลยนะคะว่าเข้าใจแล้วถึงแม้มันจะราคาแพง แต่ว่าถ้ากุ้งกิ้งใช้หมดนะกุ้งกิ้งชอบสี Dim Light มากเลยอะถ้าเกิดใช้หมดกุ้งกิ้งจะซื้ออันใหญ่มาใช้เลย ชอบขนาดนั้นอะ คือรู้สึกดีนะคะ คือได้ทดลองหลายๆสีแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยภูมิใจ มันเป็นเครื่องสำอางที่ค่อนข้าง luxury นิดนึงนะ ดูแบบ packaging ซะก่อนนะจ๊ะ ก็บ่งบอกถึงความสวยหรูดูแพงนะ ชอบปลื้มปริ่มสวยงามจบ คืออันนี้คือเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าตำเองทั้งหมดนะคะตำเองถามว่าเจ็บไหม ก็เจ็บนะ เจ็บนิดๆเจ็บนิดๆเจ็บ ไม่เหมือนมดกัดหรอกไม่นิดด้วยเจ็บเยอะเลย แต่ว่าพอหลังจากความเจ็บปวดที่ได้มานั้นนะคะ มันก็แลกมาเหมือนกับเราทาศัลยกรรมอะตอนทำมาเจ็บนะ แต่ว่าพอหลังจากทำแล้วคือสวยไง อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนตำอะเจ็บเสียเยอะ แต่ว่าพอใช้แล้วว่า happy happy ทุกอันเลย คือดี คือปลื้ม ก็มีเท่านี้นะคะ สิ่งที่ไปตำมาในช่วงวันเกิดแล้วก็ช่วง holiday สิ้นปีนี้เพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเอง <laughs> พูดคำนี้แล้วก็ดักปากเหลือเกิน เพื่อตอบสนองตัณหาของตัวเอง <laughs> พูดแบบนี้ง่ายกว่า <laughs> โอเคค่ะ ก็เอามาให้ชมกันเท่านี้นะคะ จริงๆ ก็มีสิ่งของที่แบรนด์ต่างๆ ส่งมาให้ด้วยนะ แต่ว่าคุณยิงว่าถ้าจะทำน่าจะทำแยกกันมากกว่านะคะทำเป็น haul แล้วก็สิ่งที่คนอื่นส่งมาให้ก็จะทำเป็น Open Box อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะได้ทำ Open Box หรือเปล่านะ แต่ว่าพวกอะไรที่เขาส่งมาคุณยิงก็อัพรูปให้เพื่อนๆได้ดูกันอยู่แล้วนะคะ หวังว่านะคะวันนี้เพื่อนๆจะถูกใจ haul ที่กุ้งกิ้งนำมาฝากกันนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ทำ haul มานานค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจสะใจกับการที่กุ้งกิ้งได้ไปตำมานะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขออวยพรนะคะในช่วงปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขสมหวังนะคะ แล้วก็ในช่วงปีหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ยก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สมหวังทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ ปัญหาอุปสรรคใดๆในชีวิตก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็พบเจอกับปีอะไรนะ 2559 กันอย่างมีความสุขทั่วหน้าทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวก็คงมีคลิปสิ้นปีอื่นๆออกมาอีกมั้ง แต่วันนี้ก็อยากอวยพรก็อวยพรไว้ก่อนละกันนะ ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ Facebook Fanpage Follow Instagram และกด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Happy New Year บ๊ายบาย.